สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวการเชื่อมต่อนะคะ GAN356icarry นะคะ เป็นรูบิกอัจฉริยะเหมือนกันนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าสมมุติเราเปิดสวิตช์มันจะมีไฟขึ้น เห็นไฟไหมคะ เป็นแม่เหล็กนะคะ รุ่นก่อนหน้านี้ของ Monster Go ก็เป็นแม่เหล็กนะคะ ตอนนี้เราจะมาเชื่อมต่อนะคะ เปิดเหมือนเดิมเลยค่ะ
ก็แพ้ เป็ดเลยยิ่งอ่อนกว่าอีกอ่ะ
สามารถเล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ
ตัวเจ็บหายหมดแล้วครอปนะครอป ตัวเจ็บกลับมาหมดแล้ว
อันนี้เราจะมาเชื่อมต่อรูบิกนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ
มีดาวินอีกอ่ะ
ไอ้ยา น่ะ อันนี้เราเมื่อกี้เราเปิดสวิตช์ไปแล้วนะคะ
ก็ใช่ยังมายิงดอนปะ
แกน ใจ
แล้วนี่มีละลูก
หาย นี่ แกน iCarry นะคะ
มันประจวบเหมาะพอดี
Connect เลยค่ะ
มันประจวบเหมาะพอดี
เรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนชื่อเราก็เปลี่ยนได้นะคะ นี่ตรงนี้เลย เปลี่ยนชื่อได้เลย ของ Pun pon
ไม่ใช่โดนไก่โดนเป็ดแล้วก็สูญเป็ด
จึ๊บ เรียบร้อย
แบบสุดเจ็บปวด
จูจู ภาษาไทยมันเลยไม่ขึ้น
คืออะไร
เอาเป็นเลขก็ได้ เรียบร้อย มีชื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูกันเวลาเชื่อมต่อ เย้ย ยา
ไม่เป็นไรใบหมดไม่เป็นไรตัวมี ก็ใส่
นี่นะคะ หมุนตาม คัตติ้งได้เนอะ reverse ก็ได้เหมือนกัน ได้อยู่ค่ะแม่เหล็ก หนึบหนับตึบตับ จบการรีวิวนะคะ บ๊ายบาย ต้องรอให้เด็ก